หน่อไม้ไผ่ตรงนี่เขาจะมีอะไรอ่ะ มีคายเนาะ เขาจะมีขน แล้วมันคายไม่เหมือน หน่อไม้ป่าเนาะหน่อไม้ป่าเขาจะไม่ค่อยมีขน แต่นี่เขาจะมีขน อ่อนมากเลยอ่อนมาก เดี๋ยวจะเอาท่อนนี้ดองเอาไว้แล้วก็ท่อนบนต้มกินน้ำพริก ช่วงนี้หน้าหน่อไม้เนาะ ก็เก็บไว้ก่อนทำไว้ก่อน เดี๋ยวเขาก็ขึ้น เป็นลำต้นทีนี้มันก็ไม่ค่อยมีหน่อแล้ว โอเคค่ะจั่วเลยดู น่ากินไหม หน่อเบ้อเร่อเลย แต่ว่าหน่อไผ่ตรงเขาจะหวานเนาะ เขาจะไม่ขืน เราต้มแค่แป๊บหนึ่งก็โอเคแล้ว ปอกอันนี้ก่อนดีกว่า ปอกเลยหน่อนี้ใหญ่มาก <laughs>